สวัสดีครับช่างโจ้ครับจากแต่งฟอร์จูนเนอร์เนาะวันนี้พามาดู คันนี้นะครับคันนี้เดี๋ยวช่างจะมีคนถามว่าร้านช่างอยู่ไหนเนาะร้านช่างแม่งอยู่ไกลมากอยู่บ้านบึงจังหวัดชลบุรีเนาะบางคน เขาก็จะอยู่กรุงเทพอยู่อะไรกันเนาะเขาก็จะบอกว่าโหร้านแม่งอยู่โคตรไกลเลยบางคนอยู่ระยองอยู่ แปดริ้วอยู่อะไรเนี่ยนี่ ไม่รู้ว่า เห็นไหมว่ามาจากไหน ร้านช่างรับ มาจากต่างจังหวัดไกลๆกันแล้วก็แวะมานะครับแวะมาก็ พี่เขาจะต้องโทรมาถามช่างก่อนอยู่แล้วเนาะจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดูทะเบียนก่อนมาจากที่ไหนเนาะอันดับแรกอันสิ่งที่ใส่ไปอันแรกเนาะเดี๋ยวช่างพาไปดู อันดับแรกโลโก้แก้วด้านหลังเนาะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องตอนเนี้ยแล้วมันไม่มีโลโก้แก้วด้านหลังมาคือมันจะได้มาในเฉพาะตัวที่เป็นตัว GR Sport เนาะตัวอื่นไม่ได้นะครับตัวอื่นไม่ได้เนาะโลโก้แก้วแบบนี้มัน มีความเงางามมากกว่าแล้วก็ไม่มีเศษขี้ดินเศษ ฝุ่นอะไรเข้าไปอยู่ตามซอกพวกนี้เนาะซอกเล็กๆนี้เรายังไงเราก็ทำความสะอาดไม่ได้แน่นอนเพราะว่า มันซอกมันเล็กแล้วก็เมื่อกี้ ก่อนช่างจะแกะตัวนี้มาก็สังเกตแล้วของพี่เขาก็เข้าไปในซอกเต็มเลยเมื่อกี้ช่างแกะออกมาก็ทำความสะอาดให้เป็นสีแบบเดิมแล้วจากนั้นก็ใส่โลโก้แก้วตัวใหม่เข้าไปตัวนี้ ของแท้ศูนย์นะตัวนี้จะเป็นงานแท้ศูนย์นะมันมีงานเทียบอีกตัวหนึ่งงานเทียบมันจะ บางกว่านี้บางกว่านี้นะครับก็เป็นแก้วเหมือนกันนะครับเป็นแก้วเหมือนกันแต่ว่ามันจะบางกว่านี้แต่ราคา ต่างกันเยอะอยู่ <laughs> ราคาต่างกันเยอะอยู่ ถ้าอย่างงานเทียบอ่ะ 1,000 บาทถ้างานแท้แบบนี้ งานแท้ศูนย์แบบนี้ 2,500 บาทนะครับอันนี้ก็เลือกเอาว่าอยากได้ประมาณไหนเนาะอยากได้ประมาณไหนแล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูตัวต่อไปนะพาไปดูตัวต่อไป เดี๋ยวช่างออนไฟให้ดูก่อน วิธีออนไฟในระบบเนาะก็จะกดปุ่ม2ครั้งนะครับสักครู่นะครับสักครู่เดี๋ยวโทรกลับนะครับ1 2เนาะก็ระบบไฟในรถก็จะทำงานนะครับเป็นแบบนี้นะครับ พอระบบไฟในรถทำงานเราก็สามารถใช้พวกเครื่องเสียงพวกอะไรได้นะครับ ที่จะพามาดูก่อนวันนี้ก็คือสวิตช์ ปรับไฟหน้า5ระดับนี่ จริงๆแล้วมันมีเป็น ได้ถึง10ระดับเนาะเพราะว่าใน1คลิกอ่ะเราจะ มันจะในระหว่าง1ตัวเลขอ่ะมันจะมี2คลิก นะครับมันจะมี2คลิก1ตัวเลขก็จาก0ถึง5เนาะมันจะมีก็เลยมี1เลขมี2คลิกก็กลายเป็น10ระดับนะครับ10ระดับนะก็สามารถหมุนแบบนี้ไล่เลยนะครับ ไฟ อันนี้เราช่างปิดไฟให้ดูกลางวันมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้ากลางคืน ไฟหน้าทำงานเราจะเห็นไหมเห็นเป็นสีฟ้าๆอ่อนๆเห็นไหมกล้องมันก็จะจับไม่ค่อยได้เนาะแต่มันก็ จะเป็นไฟสีฟ้าๆอ่อนๆให้เรา มองได้แล้วก็หมุนปรับมันได้เลยตัวนี้หมุนปรับมันได้เลยแล้วอีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้เป็น ยอดนิยมเนาะใครๆก็ใส่กันนะครับใครก็ใส่กันกล่องคันเร่งไฟฟ้า A-Box ตัวนี้ก็เห็นไหมมันจะเข้ารูปแล้วมันตรงรุ่นพอดีนะเข้าบล็อกตรงรุ่นของมันพอดีตัวนี้ ปรับได้9ระดับรับประกัน3ปีแล้วก็ทดลองใช้ฟรี14วันนะ เอาไปใช้เลยเดี๋ยวไม่พอใจเมียไม่ชอบแม่ยายบ่นพ่อตาว่าลูกร้องไห้ ไม่ว่าเหตุผลใดๆเอามาคืนได้ใช้ฟรี14วันนะครับปรับได้9ระดับนี่ช่างปรับให้ดู เห็นไหมเห็นพอจะเห็นนะ7เนาะ8เนาะ9เนาะ9ระดับนะครับ สามารถเพิ่มมาอีกก็คือ0 0คือการไม่ใช้งาน0คือไม่ใช้งานไม่ต้องถอดออกนะแบบสมมุติว่าไม่อยากใช้งานอะไรเงี้ยไม่ต้องถอดออกปรับไปเลข0นะสมมุติว่า แฟนมาขับกลัวแฟนตกใจอะไรเงี้ยก็ใส่เลข0พอนะครับมันก็ จะไม่ทำงานก็ใช้ระบบเดิมของตัวรถแต่ถ้าปรับเป็น1เป็น2นี่ก็ไล่ระดับไปนะครับไล่ระดับไป มีถึง5ระดับ ก็เดี๋ยวพาไป test ก่อนสำหรับกล่องคันเร่งแบบนี้ไม่ต้องแปะกาว 3M เนาะแล้วก็ในท้องตลาดแบบนี้ก็รับประกันมากกว่านะครับ เดี๋ยวก่อนเนาะ แล้วก็ โลโก้แก้วด้านหน้า โลโก้แก้วด้านหน้าเรียบร้อยก็เห็นไหม ความเงางามสวยงามกว่าเนาะแล้วก็ คันนี้เมื่อกี้ช่างเปิดมาแล้วรอยเท้าหนู ภาษาบ้านก็เรียกว่ารอยตีนหนู <laughs> เต็มไปหมดนะครับก็เลยใส่แผ่นกันหนูเข้าไปให้ในช่องแอร์ด้วยนะครับแล้วก็ โลโก้แก้วหน้าหลังได้แบบนี้เลยสวยงามกว่าแน่นอนเดี๋ยวลองขออนุญาตลองเปิดไฟดูหน่อยนะครับโอเค พี่ดูที่เสื้อน้องเห็นเส้นไดคัตเนาะเดี๋ยวช่างจะลองหมุนไฟให้ดูนะครับ เห็นไหม ผู้ชมทางบ้านเห็นไหม ในช่างปรับลง สังเกตกระดุมเสื้อไดคัตที่กระดุมเสื้อเนาะอันนี้ลงสุด อันนี้เอาขึ้น เห็นไหมเส้นไดคัตมันก็จะค่อยๆขึ้นมานะครับเส้นไดคัตมันจะค่อยขึ้นมานี้เดี๋ยวช่างปรับไว้ให้ประมาณเลข2เนาะรถบางคันโหลดบางคันอะไรก็แล้วแต่ไปปรับเอานะครับเพราะว่ามันปรับได้ด้วยมือโอเคพอ สำหรับปรับไฟหน้าเนาะ เรียบร้อยนะครับปรับไฟหน้า